สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับหัวข้อ Message นะคะ จากผู้นำทางของคุณ ไม่รู้ว่า สิ่งใดที่คุณแบบต้องการคำตอบเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ นี้จะเป็น Random ให้ คนที่ ได้มาเจอนี้อาจจะเป็นคำตอบที่คุณตามหานะคะ Spirit Guide ของคุณหรือว่าผู้นำทางของคุณ ดูพลังงานของคุณตอนนี้หน่อย เชื่อมโยงอะไรกันนะคะ กับสิ่งที่คุณตามหาบ้าง มาถูกทางใช่นะคะ ก็คือ You're on the right path เดี๋ยวนะ 8 เหรียญ คุณกำลังเหมือนบางคนอยากจะต่อยอดกับความ คิดความรู้นะคะ หรือสถานการณ์อะไรต่างๆนานา ตอนนี้ตัวเราเองเหมือนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่แบบโฟกัสมากนะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณทำอาจจะไม่ได้มีใครแบบทำแทนได้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันกำลังสานต่อบางอย่างด้วย คุณกำลังสานต่อบางอย่าง เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยน แปลงเข้าสู่ timing ของ จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมช่วงนี้มันมีเรื่องนะคะ มันมีเหตุการณ์ให้เรา รู้สึกวุ่นวายสับสนหงุดหงิดหาทางออกนะคะ เหมือนที่ผ่านมามันก็ใช่แล้วนะ แต่ตอนนี้เหมือนเจอสถานการณ์น่ะ เหมือนเจอสถานการณ์ แต่คุณก็ยังได้รับการ support นะคะ หรือว่าการช่วยเหลืออย่างเงี้ยได้จากคนรอบข้าง หรือว่าจากคนที่มีจิตใจที่ดีพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเนาะ 6 เหรียญ เข้าใจแล้ว คุณน่าจะมีการได้เริ่มต้นสิ่งนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ได้เริ่มต้นสิ่งนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วเหมือนแบบ เป็นจังหวะที่คุณจะต้องเลือกว่าจะไปต่อ จะสานต่อยังไง หรือจะมีเส้นทางอะไร ให้คุณได้แบบ ได้พิจารณาในช่วงนี้ บางทีคุณก็มีความรู้สึกจะไปต่อหรือพอแค่นี้ พอคุณเจอสถานการณ์ มันเหมือนสิ่งนี้มันทำให้คุณได้ เรียนรู้ว่า ทุกๆสถานการณ์มันมีคุณประโยชน์นะ อย่างเงี้ย คุณต้องลองมองดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ประโยชน์ที่แท้จริงของมันลึกๆมันคืออะไรอย่างเงี้ย มันแค่เป็นสถานการณ์ของความวุ่นวายจิตใจนะคะ ลองสงบลงนิดนึง แล้วคุณจะเจอคำตอบ แล้วคุณจะเจอคำตอบ บางคนเหมือนได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับการแก้ไขมาได้ไม่นานนี้เองอะ ถ้ายังไม่เกิดกำลังจะเกิดนะคะ พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คุณเป็นคนที่ พัฒนาตัวเอง นะคะเป็นคนที่ เหมือน เป็นนักสมดุลเนาะเป็น balance เป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือผู้คนด้วยนะคะแล้วเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ อยากรู้นั่นอยากรู้นี่อยู่เสมอรวมไปถึงเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะแต่บางทีก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนไบโพล่านิดนึง <laughs> เอาล่ะทีนี้เรามาดูต่อว่า หัวข้อนี้หมอโบยังไม่ได้แบบนั่นนะคะแต่รู้ว่าเป็น guideline จากผู้นำทางเอามาดูว่า meaning ของหัวข้อนี้อยากให้คุณดูเรื่องอะไรคะ มา รู้สึกว่าเหตุการณ์นะคะที่เราเจอเนี่ยมันเหมือนคุณอาจจะต้องเผชิญกับความวุ่นวายความขัดแย้งผู้คน พยายามไม่ให้ความร่วมมือคุณนะคะหรือต่อต้านเราอะไรต่างๆนานาเงี้ยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันทำให้คุณได้เติบโตนะ เหมือนเผชิญกับความขัดแย้งเพื่อการเติบโตนั่นเองนะคะ Judgment บางคนกำลังจะได้คำตอบ นะคะซึ่งเป็นคำตอบที่คุณรอคอยหรือการปลดปล่อยบางอย่างการหลุดออกมาจากพันธนาการบางอย่างด้วย นะคะมันอยู่ <coughs> ในคลิปนี้ เหมือนสิ่งที่คุณรู้สึกว่ากังวลอยู่หรือมันเป็นปัญหาอยู่มันกำลังจะหลุดพ้นนะคะ โอ้โดยเฉพาะเรื่องเงินใช่ไหม โดยเฉพาะเรื่องเงิน justice นะคะทุกอย่างมันมี timing ของมัน นะคะมันมีแบบการเหมือนแบบ มันถูกเซตไว้แล้ว นะคะว่าเฮ้ยเราจะต้องไปจุดนี้นะแก้ไขปัญหาจุดนี้นะอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาตรงนั้นตรงนี้นะมันถูกเซตไว้แล้วบางคนนะคะถ้าคุณรอคอยคำตอบ เกี่ยวกับการข้อตกลงการเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างนะคะนี่น่าจะเป็นแบบ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือรวมไปถึงนะคะ การที่เราแบบรอคอยผลลัพธ์จากสิ่งที่เราทำมาอย่างเงี้ยSeven of Wands นะคะ Seven of Wands มันคือการ ยืนหยัดการปกป้อง นะคะ คุณต้องการความยุติธรรม คุณรู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณมันไม่แฟร์ นะคะ แต่คุณก็ได้รับพลังงานของการคุ้มครองเหมือนกันนะ ถึงมันจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นในหลายๆแง่หลายๆด้านก็ตามนะคะ เดี๋ยวนะ บางคนเหมือนจะมีการต่อสัญญาบางอย่างหรือเปล่า บางคนจะมีการต่อสัญญาบางอย่าง เดี๋ยวนะ หมอโบพยายามที่จะตั้งหัวข้อ 2 2 2 2 ขอดูหน่อยนะคะว่า Spirit Guide ของคุณเนี่ยนะคะคำตอบที่กำลังออกมามันคืออะไร ความเหนื่อยยากเผชิญกับอุปสรรค นี่แหละค่ะ เป็นช่วงที่ hard time ในชีวิตของคุณใช่ไหมนะ ช่วงเวลาที่ยากลำบากนะ ช่วงนี้ คุณต้องการผ่านพ้นวิกฤตนี้ หมอโบไม่รู้คุณเจออะไรมาบ้าง แต่ละคนอาจจะเจอไม่เหมือนกัน แต่แน่นอนค่ะ มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ สิ่งที่คุณเจอมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เหมือนแบบคุณก็ชอบเลือกบททดสอบที่ยากๆอะเนาะ อาจจะเป็นสไตล์แบบ จะต้องเลื่อนขั้นแล้วล่ะ Ten of Wands ความรับผิดชอบนะคะ ความรับผิดชอบ แล้วก็ความเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ความอดทนนะคะ แล้วก็ใช้ศักยภาพที่สูงสุดในตัวเองออกมาอย่างเงี้ย มาใช้ในช่วงเนี้ย สามดาบ หลายคนผ่านในเรื่องของความเจ็บปวด เจ็บแล้วเจ็บอีก เจ็บหนักมากนะคะ รู้สึกว่าไม่มีความสุข นี่คือสิ่งที่มันเกิด คุณอยากได้โอกาสใหม่อ่ะ คุณอยากเหมือนคุณอยากเกิดใหม่อีกครั้ง อันนี้นกฟีนิกซ์นะ เหมือนเกิดใหม่อ่ะ คุณต้องการแบบนี้นะคะ หมอโบรู้สึกว่ามันจะถึงเวลาของคุณแล้วล่ะ กับการเกิดใหม่นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ยกำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว หลายคนอกหัก ภาระเยอะ มีหนี้สินเผชิญกับเหตุการณ์สถานการณ์ที่ทุกข์ยากอะลำบากใจ ลำบากกายนะคะ คุณต้องการโอกาส คุณต้องการเกิดใหม่ การปรับตัว สองเหรียญ ทุกอย่างมันไม่มีที่สิ้นสุดนะ บางครั้งเขาบอกว่าการตายก็เป็นอะไรนะ การทางเชื่อม เส้นทางแห่งการเชื่อมต่อของกรรมนะคะ ดังนั้นการเกิดใหม่ของคุณมันก็ <laughs> คุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ก็มีการปรับตัวให้เข้ากับแบบบททดสอบด้วยนะคะ เหมือนภารกิจที่คุณมาทำนะคะ หรือคุณจะสัมผัสถึงว่าเฮ้ยชีวิตฉันทำไมต้องเจอแต่เรื่องเดิมๆอ่ะ คุณเคยเจอ คุณเคยมีโมเมนต์หรือฟีลลิ่งแบบนี้ไหมว่าทำไมฉันต้องเจอแต่เรื่องเดิมๆ นี่ ทำไมฉันต้องเจอแต่แบบว่าบททดสอบแบบคล้ายๆสไตล์เดิม ความโมเมนต์เดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ ความเจ็บปวดเดิมๆอ่ะ คุณจะมีโมเมนต์นี้เกิดขึ้นนะคะ คุณเลยอยากแบบรื้อหน้าไพ่ใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบว่าเราอะ unfinished บางอย่างใน pastlife ของคุณ เหมือนเราต้องกลับมาทำให้มันเสร็จนะ ดังนั้นคือสิ่งที่คุณต้องได้เผชิญในชาตินี้ คือมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่ได้จบไม่ได้สิ้นยังทำภารกิจไม่สำเร็จเราถึงได้ กลับมาเจออีกนะคะ กับบทเรียนนี้ แสดงว่าสิ่งที่เราเจอนะคะ อาจจะเป็นบทเรียนกรรม หรือเป็นสิ่งที่เราควรที่จะต้องแบบว่า เรียนรู้มันแล้วก็ ปลดปล่อยมันออกไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าว่าขอดูหน่อยว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นบ้างไหมหลังจากที่ เราฟังความแบบเหนื่อยยากไปแล้ว แต่แน่นอนนะ คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากได้ แต่จะหลุดพ้นในลักษณะใดเรามาดูซิ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ สนใจดูดวงก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย การแข่งขัน <laughs> มันเป็นเหมือนการต่อสู้ดิ้นรนไม่พอ มันยังเหมือนการแข่งขัน ในโลกยุคนี้ นอกจากคุณจะแบบ แข่งกับตัวเองอ่ะ มันไม่พอ จริงๆนะ อันนี้เชื่อ มันต้องแข่งกับโลกภายนอก มันต้องแข่งกับสังคมอะไรด้วยอ่ะ มันก็ไม่แปลกที่เราจะต้องมีการปรับตัว ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา นะคะ ต่อสู้ดิ้นรนแบบแข่งขัน คุณอยากให้แบบ คุณอยากหลุดจากวงโคจรเนี้ย การแข่งขันเกิดขึ้น เป็นช่วงเวลาที่เรากำลังฟื้นฟู โดยเฉพาะฟื้นฟูแบบจิตใจของเรา นะคะ คุณกำลังฟื้นฟูจิตใจของคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นให้เวลาในการฟื้นฟูจิตใจของตัวเองด้วย อันนี้อะไรเอ่ย ตื่นรู้ แต่โชคดีของคุณนะ คุณได้เรียนรู้จากความเจ็บปวด คุณได้เรียนรู้จากความเจ็บปวด คุณได้ปรับตัว คุณได้เผชิญกับ หลายสิ่งหลายอย่าง มันทำให้คุณมีประสบการณ์ แล้วมีความแกร่งขึ้นมานะ การตื่นรู้ ถึงว่า มันไม่ชัด การตื่นรู้เกิดขึ้นนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดอะสถานการณ์ทุกอย่าง มันนำพาให้คุณได้ตื่นรู้ นะคะ การเส้นทางการตื่นรู้ก็เป็นอย่างนี้แหละคุณ ชีวิตมันก็ต้องเจอแบบหลุมเจอบ่อ เจอแบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะ เจอสถานการณ์แบบเนี้ย มันเหมือนคัดกรองคนในชีวิตของเรา มันเหมือนคัดคุณให้เข้าสู่แบบ การได้เรียนรู้ได้สำนึกได้เขาเรียกอะไรนะ ได้ตกตะกอน นะคะ กับตัวเองกับชีวิตของตัวเองอย่างเงี้ย มันก็ไม่แปลกที่คุณจะมาถึงจุดๆนี้ได้ เพราะว่าคุณก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะได้ฟื้นฟู แล้วก็เกี่ยวข้องกับได้ตื่นรู้ด้วยใน timing นี้ หลายคนกำลังเข้าสู่ในเรื่องของการทำสมาธิฟังธรรมะ นะคะ หรือรวมไปถึงเส้นทางที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ ในเรื่องของจิตวิญญาณอย่างเงี้ยมีการตื่นรู้เข้ามา มรดกค่ะ มรดกเหรอ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้มรดกไหม หรือว่าจะได้แบบ จะได้ของที่มีค่านะ มีโอกาสจะได้ของมีค่า ขอดู timing หน่อยแป๊บนึง หา อันนี้ได้ละ อีกหนึ่งใบ Tradition อันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม ทางศาสนาหรืองานมงคลหรืองานที่เกี่ยวข้องกับ ครอบครัวอะไรเงี้ยเกิดขึ้น มรดกเหรอ มาดูว่า timing เนี้ย จะเกิดขึ้นตอนไหนคะ อุ๊ย11 วัน เอ้ยไม่ใช่11 สัปดาห์11 เดือนค่ะ11 สัปดาห์11 เดือน อือหือ Give phrase นะสิ่งเนี้ยจะเกิดขึ้น11 สัปดาห์11 เดือน นะคะคุณกำลังเข้าสู่แบบไทม์ไลน์นี้แหละ กำลังเข้าสู่ไทม์ไลน์นี้ขอดูนับปัจจุบันของคุณหน่อยนะณตอนนี้ของคุณขอ how to ให้หน่อยค่ะ เราถ้ามันเป็นสถานการณ์ของคุณขอดูว่าเรามีวิธีจัดการยังไงหรือรวมไปถึง จะมีสิ่งใดที่ ช่วย เป็นตัวเลือกหรือแบบทางเสริมหรือพลังเสริมให้เราบ้าง อะไรเนี่ยอ่อนล้า คุณต้องการการพักผ่อนนะ คุณใช้พลังเยอะเกินไป ในนี้หลายคนน่ะรู้สึกถึงเป็น energy ของพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือคุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง ถูกเอารัดเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือ ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจของตัวเอง เพราะคุณใช้พลังงานมาก นะคะ มันโอเวอร์โหลด คือร่างจะพังอ่ะ เข้าใจไหม โอเคล่ะ เราอ่ะมีความตั้งใจ คุณมีความตั้งใจอย่างมาก นะคะ กับสิ่งที่แบบ คุณโฟกัสนะตอนนี้ เหมือนเรามีความตั้งใจอย่างมาก คุณเลยทุ่มเทสุดๆ ไม่แปลกนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนเพื่อนจะมีอิทธิพลกับคุณพอสมควร เพื่อนอาจจะเป็น เครือข่าย หรือเพื่อนอาจจะเป็นอีกหนึ่งในแบบเส้นทางบางอย่างของคุณนะในช่วงนี้ อาจจะเป็นกำลังใจ อาจจะเป็น how to ก็ได้ แต่ในที่สุดความตั้งใจแล้วก็การทุ่มเทของคุณนะคะ มันจะไปถึงเส้นชัยอย่างแน่นอนกับการแข่งขันครั้งนี้ ไม่ว่าคุณจะกำลังทำอะไรอยู่แข่งขันอะไรหรือ whatever นะคะ คุณจะ มีการเฉลิมฉลอง มีการแบบ มีเฮเกิดขึ้นแน่นอน นะคะ กับสิ่งที่คุณกำลังทำ ล่องลอย ความรู้สึกที่ล่องลอยแบบ หาเป้าหมายไม่เจอสำหรับบางอย่างนะคะ ตัวเองอาจจะรู้สึกว่าหลุดโฟกัส บางทีมันมีความหลุดโฟกัส นะคะ ไม่ได้โฟกัสกับ บางอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของแบบ สมอง <laughs> ช่วงนี้ใช้สมองเยอะสมองอะไร คือมันมีบางโหมด มันมีความแบบเหมือนล่องลอยอะ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว หรือว่าไม่ได้โฟกัสกับ สิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าสักเท่าไหร่ ถึงคุณจะมีความพยายามขนาดไหน แต่บางทีเหมือนไม่รู้ล่องลอยหาอะไรอะ ขอเพิ่มได้ไหม1ใบ หรือเป็นช่วงฟื้นฟูจริงๆหรอ The Star เอาเป็นว่าคุณตอนนี้ต้องการการเยียวยาอย่างมาก ทางด้านร่างกายและก็จิตใจ นะคะ คุณต้องการการเยียวยาค่ะ คุณต้องการการฟื้นตัว นะคะ คุณต้องการเกิดใหม่ เสียงนกร้องข้างนอก โอเค ในเมื่อเราต้องการสิ่งนี้เนาะ เราขอดูหน่อยว่า ถ้าเราต้องการสิ่งนี้แล้วอะ energy ของ ไม่ใช่สิ คำตอบ นะคะ คำตอบของ Guardian ผู้นำทางของคุณกำลังบอกอะไรคุณ Everyone have value ก็คือทุกคนมีคุณค่า โอเค ข้อความของคุณนะคะ ก็คือ ไม่มีใครยิ่งใหญ่หรือว่าด้อยกว่าคุณ เป็นสัญชาตญาณธรรม เป็นสัญชาตญาณของธรรมชาติของมนุษย์ที่จะตัดสินนะคะ แต่คุณจะต้องจำไว้ว่าโดยเนื้อแท้แล้วอะ เราทุกคนล้วนเหมือนกัน เราอาจจะดูแตกต่าง และได้สร้างการเดินทางที่แตกต่างกันสำหรับตัวเราเอง แต่เราทุกคนน่ะมีบางสิ่งที่มันน่าทึ่งเหมือนกันนะคะ นั่นคือเราทุกคนเลือกมิติ เราก็เลือกเวลา เพื่อที่จะแบบมาจุติร่วมกัน พลังแห่งวิญญาณนั้นน่ะไม่มีที่สิ้นสุด แต่มีจำนวนนะคะ ที่จำกัดที่อาศัยอยู่ ก็คือเหมือนวัตถุประสงค์ของการมาเจอกันของคุณกับใครสักคนนั่นแหละ ทุกคนต่างมาบนโลกใบนี้เหมือนภาชนะนะคะ และคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน ทุกคนน่ะที่คุณรู้จักหรือทุกคนที่เดินผ่านท้องถนน หรือทุกคนที่เห็นคุณในแบบข่าว หรือพวกเขาเหล่านั้นเป็นพี่น้องคุณหรือใครก็ตามนะคนบนโลกใบนี้ บางคนอาจจะมีเส้นทางที่แตกต่างไปจากคุณ แต่คุณต้องเข้าใจว่าพวกเขากำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ การตัดสินเป็นแง่มุมหนึ่งของความกลัว หน้าที่ของคุณคือการรักทุกคนเหมือนที่แบบคุณรักตัวเอง อ๋อ จิตวิญญาณบางจิตวิญญาณนะคะ เลือกชาติภพที่ยากลำบาก ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่ก็ได้ จงอวยพรให้พวกเขานะคะ ในเส้นทางชีวิตของเขาเหล่านั้นน่ะ แทนที่จะส่งพลังเชิงลบนะคะ ดังนั้นถ้าเราเจอคนที่ไม่ดีกับเรา หรือคนที่ต่อต้าน หรือคนที่เป็นส่วนหนึ่งในบททดสอบของคุณ จงอวยพรให้พวกเขานะคะ คือเราไม่ได้แบบว่ามาตีกันมาอะไรกันน่ะ จงถึงมันจะเกิดขึ้นแล้วก็ตาม จงอวยพรให้พวกเขาซะ นี่คือสิ่งที่คุณทำได้นะตอนนี้ <laughs> กับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะคะ กับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ ถึงมันจะยากแต่ก็ไม่มีอะไรเกินคงแบบ เกินสิ่งที่คุณแบบอยากจะทำอะหมอโบว่า นะคะ เขาบอกว่าการให้อภัยก็ เป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับคนที่เจอเรื่องราวมา แต่บางครั้งอะมันทำใจยากเหลือเกินกับการให้อภัย นะคะเพราะว่าแต่ละคนน่ะ ประสบการณ์ไม่เหมือนกัน แต่บางทีการให้อภัย ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบ <laughs> ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องให้โอกาสที่เขามาทำร้ายเราอีกครั้งหนึ่งแต่การให้อภัยมันทำให้คุณเป็นอิสระทางใจไง คนเลยแบบพูดว่าเฮ้ยการให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบโอ้มันก็ทำยากแต่ คิดซะว่าทำเพื่อเป็นอิสระทางใจของคุณคุณจะได้แบบ คิดในเวที่ดีกว่าแล้วก็ง่ายกว่า นะคะไม่ต้องจมอยู่กับความทุกข์ความเจ็บนานๆนะคะเพื่อใจเราเองจะได้เป็นอิสระประมาณเนี้ย โอเค มาดูส่งท้ายกันนะคะหมอโบรู้สึกว่าสิ่งที่จะเข้ามามันไม่เกินแบบ11สัปดาห์หรอกในเรื่องของการตื่นรู้หรือว่าการหลุดพ้นอะไรอย่างเงี้ย11สัปดาห์มันกี่เดือนนะ2เดือนกว่าเนาะ โอเคตั้งแต่วันที่คุณเจอคลิปนี้นะคะอ่ะดูสุดท้าย นะคะส่งให้คุณ5ใบ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะจักรวาลจะส่งสิ่งใดมาภายใน30วัน ไม่เอาอะ ภายใน9วันนี้จักรวาลจะส่งสิ่งใดมาให้คุณคะ9วัน การเดินทางคือการเยียวยา <laughs> บางคนนะคะ spirit guide คุณน่าจะเป็นน้องเหมียวเนาะ บางคนจะมีการเดินทาง นะคะการเดินทางคุณเคยได้ยินไหมเปลี่ยนที่เปลี่ยนโชคมันทำให้ energy ของเรามันเปลี่ยนได้ นะคะแบบ feeling good ได้ลองออกไปข้างนอกดูเนาะ แล้วก็ ภายใน9วันนะแบบน่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น นะคะในทิศทางที่ดีจงมองโลกในแง่ดีไว้ข้อเสนอดีๆกำลังจะเข้ามา ข้อเสนอดีๆกำลังจะเข้ามาภายใน9วันอาจจะมี something เข้ามา อาจจะมาจากอะไรเอ่ยมาจากในเรื่องของการงาน นะคะหรือว่าผู้ใหญ่ หรือว่า มีคนมา support คนมีอายุต่างถิ่นต่างแดนก็ได้หรือรวมไปถึงเกี่ยวข้องกับเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะเจ้านาย ภายใน9วัน อ่ะเปิดให้หมด The Star ว้าวอันนี้สวยมาก The Star หมอรู้สึกว่า9วันคุณก็ดีขึ้นแล้วล่ะเห็น The Star มาได้รับการ healing ได้รับการเยียวยาพลังจิตพลังใจฟูขึ้นเยอะมากนะคะจงมี พลังแห่งความศรัทธาเข้าไว้นะคะ หลายคนถ้าคุณกำลังติดติดขัดขัดอยู่ในเรื่องของงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับสื่อสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นเร็วมาก อีกหนึ่งสิ่งคือการเงินค่ะ บางคนขอพรเรื่องเงินไว้ เรื่องครอบครัวไว้ นี่ พระแม่ปารวตี การเงิน ภายใน 9 วัน การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ รวมไปถึงข้อเสนอหรือทางเลือกที่ดีกำลังจะเข้ามา สิ่งใดที่คุณปรารถนานะคะ ภายใน 9 วันในเรื่องที่เป็นไปได้นะคะ มันกำลังเกิดขึ้นดีมากโดยเฉพาะในเรื่องของ healing เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าคุณมีสุขภาพไม่ดี อันนั้นจะเริ่มแบบรู้สึกว่ามีพลังจิตพลังใจพลังกายมากขึ้นนะคะ ภายใน 9 วันนี้ Amazing มากๆ เนาะ ขอให้คุณแบบโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนนะ ใครสนใจนะคะ ที่จะลงคอร์สไพ่ยิปซีเป็นรุ่นสุดท้ายของปีโปรโมชั่นลดเกิน 70% นะคะ ถือว่าแบบเป็นการส่งท้ายปีเก่าให้นะ เติมของขวัญให้กับชีวิตของตัวเองด้วยความรู้เนาะ รับโปรโมชั่นพิเศษทักหาแอดมินได้เลย หรือว่าชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลิฟๆค่ะ
มีประตูแห่งปัญญาซ่อนอยู่ในตัวคุณ ประตูที่ไม่ใช่ทุกคนจะได้เห็น แต่ถ้าคุณได้ยินข้อความนี้ แปลว่าคุณคือหนึ่งในคนที่ถูกเลือกให้เจอคลาสนี้ คุณเคยไหม รู้สึกว่ามีพรสวรรค์ด้านการรับรู้ พลังลึกซึ้งหรือสัญชาตญาณบางอย่างแต่กลับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง คุณอาจเคยลองดูไพ่ยิปซีจากคลิปใน YouTube หรืออ่านตามตำรา แต่ยังรู้สึกว่าวิธีตีความยังไม่ชัดเจน เชื่อมโยงไพ่กับสถานการณ์จริงไม่ได้ หรือแม้แต่ขาดความมั่นใจเวลาจะดูให้คนอื่นบางคนอยากใช้ไพ่เพื่อเข้าใจตนเอง เยียวยาใจหรือหาคำตอบในช่วงที่ชีวิตสับสนบางคนอยากพัฒนาเป็นอาชีพจริงจัง เพื่อช่วยคนและสร้างรายได้จากความสามารถที่มีคอร์สนี้ไม่ได้สอนแค่ความหมายไพ่แต่จะพาเข้าใจถึงจิตวิญญาณของไพ่เพราะศาสตร์ไพ่ยิปซีไม่ใช่แค่เครื่องมือทำนายแต่มันคือภาษาลึกของจักรวาลที่ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งที่ตามองไม่เห็น ทั้งภายในตัวเราเองและชีวิตของผู้คนรอบข้าง เปิดประตูสู่จักรวาลแห่งไพ่ยิปซี กับคอร์ส Master Universe Tarot รุ่นที่ 19 โดยหมอโบจากช่อง Bowe64 Tarot Awakening รุ่นนี้พิเศษเป็นเลขครูบาอาจารย์พร้อมเปลี่ยนมือใหม่ให้เป็นมืออาชีพ โปรแกรมนี้ออกแบบมาพิเศษด้วยศาสตร์ไพ่ผสมผสานจิตวิญญาณและดวงดาว เลือกเรียนได้ 2 ห้อง ห้อง 1 วันที่ 3 4 และวันที่ 5 ตุลาคม ห้อง 2 วันที่ 7 8 และวันที่ 9 พฤศจิกายน เรียน keyword สายจิตวิญญาครบจบทั้ง 78 ใบเจาะลึกสัญลักษณ์ไพ่ดาวตัวเลข Angel Number เลขมงคลสัญลักษณ์ประจำราศีราศี เสริมด้วยพลังจักระทั้ง 7 อ่านไพ่แบบเยียวยาฝึกอ่านไพ่เพื่อดูดวง ความรักการงานสุขภาพ โชคลาภพร้อมเทคนิคเปิดไพ่แบบมือโปร สอนเทคนิคการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ และมีพื้นที่ให้ฝึกฝนและสร้างตัวตน เรียนสนุกเข้าใจง่าย ทุกคนจะดูดวงเป็นภายในคาบเรียน ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ จบคอร์สมี Follow Up และใบประกาศนียบัตรคอร์สนี้ไม่ได้แค่สอน การอ่านไพ่ แต่พาไปลึกถึงแก่นการเชื่อมต่อจิตวิญญาณผู้สอนทุ่มเทจริง สอนจากประสบการณ์ตรงไม่มีกักเรียนครบจบแน่นใน 5 วันผ่านซูมมีวิดีโอเรียนซ้ำได้ตลอดชีวิต หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาทักษะการอ่านไพ่ยิปซีอย่างมืออาชีพ ผู้ที่สนใจด้านจิตวิญญาณการเยียวยาและพลังงานทั้งมือใหม่และผู้มีพื้นฐานที่ต้องการต่อยอดอย่างลึกซึ้ง หากคุณกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลง และอยากอ่านไพ่แบบ รู้จริงลึกซึ้งเชื่อมพลัง นี่คือโอกาสของคุณ เรียนรู้อาชีพที่เติบโตในยุคจิตวิญญาณตื่นรู้ ได้ทั้งทักษะแอนได้ทั้งการเปลี่ยนแปลงชีวิต หากคุณตั้งใจจริงและอยากเปลี่ยนชีวิตด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีคอร์สนี้รอคุณอยู่ค่ะ ถูกและดีมีอยู่จริง คอร์สดีมีคุณภาพในราคาสบายกระเป๋า แถมแบ่งชำระได้สูงสุด 3 งวด ขอแค่คุณตั้งใจและจริงใจจริงที่จะรับโปรนี้ คุ้มขนาดนี้รีบสมัครก่อนหมดโปรนะ